ในสภาวะอันเป็นทิพย์ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วสำเร็จด้วยใจทั้งสิ้น และยังมีคุณสมบัติพิเศษของร่างกายที่เป็นทิพย์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความวิกลวิการของกายเนื้อประการใดๆที่เคยมีอยู่มาแต่เดิม เช่นความอ้วนเกินไปหรือความผอมเกินไปเป็นต้นนั้นจะหายไปทันที ในเมื่อกายทิพย์ได้พรากจากกายเนื้อเช่นนั้นมาแล้ว ทั้งนี้เพราะความวิกลวิการเหล่านั้นเป็นส่วนของกายเนื้อโดยเฉพาะ ไม่สามารถเข้ามาครอบงำร่างที่เป็นทิพย์ได้อีกต่อไป ทุกคนในโลกทิพย์จะมีร่างที่ได้ส่วนสัตว์สมบูรณ์เหมือนกันหมด มโนมัยกาย กายที่สำเร็จด้วยใจ หมายเหตุของผู้แปล ข้อความที่แสดงลักษณะทั่วไปของกายทิพย์ดังกล่าวมานี้ มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเป็นทำนองเดียวกัน คือในศีลขันธวรรคทีฆนิกายโปฏฐปาทสูตร พระพุทธองค์ตรัสบรรยายแก่โปฏฐปาทปริพาชก ถึงเรื่องอัตตาคือตัวตนสามชั้น คือชั้นกายหยาบประกอบด้วยธาตุสี่ ต้องให้น้ำป้อนข้าวอยู่เสมอหนึ่ง กายที่สำเร็จด้วยใจหนึ่ง และกายที่เป็นอรูปหนึ่ง กายทิพย์นี้ก็คงจะเป็นกายชั้นสองนั่นเอง ซึ่งมีคำบรรยายสภาวะไว้ว่า เป็นกายที่สำเร็จด้วยใจหรือมโนมัย มีอวัยวะใหญ่น้อยครบถ้วนเหมือนกายเนื้อ สัพพังคะปัจจังคี และอหีนินทริโย คือมีอินทรีย์ประสาทสัมผัส สามารถรับความรู้สึกต่างๆได้ ไม่หย่อนกว่ากายเนื้อหยาบเลย ท้ายที่สุด พระองค์ได้ทรงสอนว่า กายหรืออัตตาทั้งสามประการนี้ เป็นสภาวะที่จะต้องละหรือวางอุปาทานเสียให้หมด ที่พระองค์แสดงธรรมมีประการต่างๆ ก็เพื่อให้ละความเห็นว่าอัตตาหรือตัวตนในกายทั้งสามชั้นนี้เสียให้หมดนั่นเอง ทรงแสดงอานิสงส์ว่าเมื่อปล่อยวางความยึดถือเสียได้แล้ว สิ่งที่เศร้าหมองมืดมัวจะจางไป สิ่งผุดผ่องจะเกิดขึ้นงอกงามยิ่งนัก นอกจากนั้นจะมีความเป็นอยู่ที่มีปีติสุข ปราโมทย์ มีสติสัมปชัญญะ และมีความสงบระงับด้วย ความงามหรือความน่าเกลียดของกายทิพย์ขึ้นอยู่กับจิตใจ ในโลกมนุษย์ วัยอันเป็นที่พึงปรารถนาของบุคคลทั้งหลายก็คือวัยหนุ่มสาว อันเป็นระยะเวลาที่ร่างกายและจิตใจถึงความเจริญขั้นสูงสุด แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือในโลกมนุษย์นั้น วัยหนุ่มสาวเช่นว่านี้อยู่ในระยะตอนกลางแห่งอายุของบุคคลโดยทั่วไป แต่ในโลกทิพย์นี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น วัยหนุ่มสาวของเราเป็นวัยที่ทรงตัวอยู่ในระยะปลาย และคงอยู่เช่นนั้นไปโดยไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นหากบุคคลที่ถึงแก่ความตายจากโลกมนุษย์มานั้นเป็นผู้ชราภาพ ครั้นมาสู่โลกนี้แล้ว ยิ่งอยู่นานไปก็จะยิ่งเป็นหนุ่มสาวขึ้นทุกขณะ ส่วนผู้ที่ตายจากโลกมนุษย์มาเมื่อยังเป็นเด็ก ครั้นมาอยู่ที่นี่นานไปก็จะเคลื่อนไปหาวัยหนุ่มสาวยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องตกระกำลำบากมามากในโลกมนุษย์ หรือผู้ที่มีวัยชรามากนั้น เมื่ออยู่นานๆไป ริ้วรอยแห่งความลำบากและความชราต่างๆ เช่นรอยเหี่ยวย่นหรือแววแห่งความเศร้าหมองที่มีอยู่แต่เดิมนั้นจะค่อยๆหายไปเอง คงเหลืออยู่แต่ร่างกายอันสมบูรณ์เปล่งปลั่งเป็นน้ำเป็นนวล แสดงถึงความสุขกายสุขใจอย่างแท้จริง ทั้งนี้เมื่อเทียบกับผู้อยู่ในอบายภูมิแล้ว ก็จะมีลักษณะตรงกันข้ามเลยทีเดียว เพราะผู้ที่อยู่ในภูมิเช่นนั้น แม้จะเป็นผู้ที่มีเรือนร่างสมบูรณ์เปล่งปลั่งเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ก็ตาม ครั้นมาอยู่สถานที่อันเป็นทิพย์เช่นนี้แล้ว บุคคลเหล่านั้นไม่มีกายเนื้อหยาบ อันจะปิดบังจิตใจโสมมชั่วร้ายของเขา ทำให้ผู้อื่นหลงได้อีกต่อไป ร่างทิพย์ของเขาซึ่งสำเร็จด้วยธาตุใจ จะมีลักษณะบูดเบี้ยวเหยเก และวิกลวิการตามสภาพแห่งจิตใจอันโสมมของเขาโดยไม่ผิดเพี้ยน และเขาจะเคลื่อนไปสู่วัยชรายิ่งขึ้นทุกขณะ ได้กล่าวมาแล้วว่า ความระทมทุกข์ของชีวิตในโลกมนุษย์นั้น อาจทำให้เกิดความวิกลวิการและความน่าเกลียดให้แก่กายเนื้อได้ก็จริง แต่ไม่สามารถจะทำให้ร่างทิพย์เกิดความน่าเกลียดตามไปได้เลย หากจิตใจของผู้นั้นบริสุทธิ์สะอาด นี่เป็นคุณลักษณะประการหนึ่งของกายทิพย์ คุณสมบัติวิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ร่างทิพย์เช่นนี้จะไม่ตกอยู่ในอำนาจของโรคร้ายหรือเชื้อโรคแต่ประการใดเลย เพราะในภูมิอันมีความถี่สูงขึ้นเช่นนี้ ไม่มีเชื้อโรคชนิดใดสามารถดำรงอยู่ได้เลย เพียงเท่านี้ท่านคงจะเห็นได้แล้วว่า ความเป็นอยู่ในโลกนี้มีความยุติธรรมเพียงใด ในโลกมนุษย์ ท่านจะเห็นร่างเนื้อที่ห่อหุ้มจิตใจอยู่ ก็ยังไม่สามารถอนุมานได้ว่า ใครมีจิตใจผ่องใสหรือชั่วช้าเพียงไหน เพราะผู้ที่มีร่างกายน่ารักสมบูรณ์และสะอาดนั้น อาจมีใจที่สกปรกชั่วร้ายอย่างเหลือแสนก็ได้ ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่มีเรือนร่างอันขี้ริ้วขี้เหร่หาความน่าดูมิได้เลยนั้น อาจมีจิตใจประณีตบริสุทธิ์อย่างยิ่งก็ได้ แต่ในที่นี้ไม่มีใครหลอกกันได้อีกต่อไป จิตใจของเขามีสภาพเป็นอย่างไร ร่างทิพย์ของเขาก็มีสภาพเป็นอย่างนั้น กายวิภาคของร่างทิพย์ ท่านคงสงสัยว่า นอกจากอวัยวะแขนขาและอินทรีย์สัมผัสของร่างทิพย์ซึ่งเหมือนกับร่างมนุษย์แล้วนั้น ว่าโดยส่วนภายในแล้ว ร่างทิพย์จะมีอวัยวะใหญ่น้อยซึ่งอยู่ภายในเหมือนกับร่างมนุษย์หรือไม่ ขอบอกว่าจะว่าเหมือนกันก็ได้ คือเรามีกล้ามเนื้อมีเส้นเอ็นมีกระดูกเช่นเดียวกับมนุษย์เหมือนกัน ที่เรียกว่าเหมือนกันนั้นก็คือกล่าวโดยรูปร่างลักษณะและหน้าที่ แต่เมื่อว่าโดยคุณสมบัติแล้วก็ผิดกันไกลมาก โดยเหตุที่สิ่งทั้งปวงเหล่านี้เป็นธาตุทิพย์เป็นของละเอียดไม่ใช่ธาตุเนื้อซึ่งเป็นของหยาบ ประสิทธิภาพของฝ่ายร่างทิพย์จึงมีใจเป็นใหญ่โดยสมบูรณ์ ไม่มีกล้ามเนื้อซึ่งอยู่นอกอำนาจของจิตใจ ไม่มีการเคลื่อนไหวที่ทำไปเองโดยจิตใจไม่ได้สั่ง เช่นการพลั้งพลาดหกล้มหรืออุบัติเหตุต่างๆเลย นอกจากนั้น สุขภาพของร่างกายทิพย์อยู่ในภาวะที่สมบูรณ์เสมอ ทั้งนี้เพราะเหตุดังได้กล่าวมาแล้ว คือภาวะของภูมิเช่นนี้ มีช่วงคลื่นแห่งความสั่นสะเทือนสูงมาก จนเชื้อโรคทั้งหลายเข้ามาไม่ถึง และด้วยเหตุนี้ จึงไม่จำเป็นที่เราจะต้องระวังสุขภาพแห่งร่างกายของเราแต่อย่างใดเลย สิ่งที่ต้องระวังก็เห็นจะเป็นเรื่องสุขภาพของจิตเสียมากกว่า โรคขาดอาหารของร่างกายก็เป็นอันไม่ต้องพะวงถึงในที่นี้ เพราะสิ่งที่ขาดอาหารถ้าจะมีก็คือดวงจิตนั่นเอง ผู้ที่อยู่ในอบายภูมิต่างๆซึ่งเราได้ไปเยือนมาแล้วนั้น เป็นประจักษ์พยานอันดีของโรคขาดอาหารทางใจ เมื่อได้แนะนำให้ท่านเห็นสภาพของร่างทิพย์ว่ามีแขนขาผมเล็บฟันหนังและกระดูกเป็นต้นเช่นนี้แล้ว ท่านคงอยากจะทราบต่อไปบ้างว่า ร่างทิพย์นี้จะมีอะไรปกคลุมบ้างหรือไม่ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ร่างทิพย์นี้จะเป็นร่างเปลือยล่อนจ้อนหรือเปล่า หรือถ้าหากมีอะไรปกคลุมสิ่งนั้นจะเป็นผ้าผ่อนแพรพันชนิดใดหรือสีใด เสื้อผ้าของกายทิพย์ สำหรับบุคคลส่วนมากที่ตายจากโลกมนุษย์ และเพิ่งเข้ามาสู่โลกทิพย์นี้ในระยะแรกๆนั้นจะมีเครื่องนุ่งห่มชนิดเดียวกันกับที่ตนนุ่งห่มอยู่เมื่อก่อนจะสิ้นใจนั่นเอง ความจริงเช่นนี้จะเกิดขึ้นโดยไม่ยกเว้นไว้สำหรับผู้ที่ตายจากโลกมนุษย์ โดยไม่มีความรู้ในเรื่องโลกทิพย์พอสมควร และบุคคลเหล่านั้นจะยังคงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดเดิมอยู่ต่อไปอีก นานสักเท่าใดก็ได้ตามใจชอบโดยไม่มีผู้ใดว่ากล่าว แต่โดยมาก พอรู้และเข้าใจถึงสภาวะของโลกและชีวิตใหม่เช่นนี้แล้ว ก็ไม่ค่อยมีปรากฏว่าใครจะยังคงเสียดายเสื้อผ้าชุดเดิมอยู่อีกต่อไป เพราะดูจะเป็นหลักธรรมดาสามัญเหลือเกินว่า เมื่อตกมาอยู่ในสภาวะที่ดีกว่าเช่นนี้แล้ว การที่จะคงสวมใส่เสื้อผ้าหยาบอันเป็นชุดของโลกมนุษย์อยู่นั้น ผู้สวมใส่จะรู้สึกได้เองว่า มันไม่เข้ากับภาวะและสถานที่ซะเลย เสื้อผ้าทิพย์นี้มีหลายชนิดแตกต่างกันไปตามชั้นภูมิของโลกทิพย์นั้นๆ ทั้งในด้านสีสันวรรณะและแบบ ซึ่งจะมีความหยาบและละเอียดผิดแปลกจากกันไปตามความประณีตของชั้นภูมิต่างๆกัน อย่างไรก็ตาม เสื้อผ้าดังกล่าวนี้จะมีความยาวปกคลุมเต็มร่างลงมาจนถึงเท้าเสมอ และยังมีความยาวพอที่จะม้วนและจีบให้เป็นพับๆได้อย่างน่าดู ซึ่งที่รอยม้วนและพับนี้เอง จะทำให้เกิดเป็นสีเหลือบเงาสลับสีซ้อนกัน ทำให้เกิดประกายวาวงดงาม อย่างที่ไม่สามารถจะหาได้เลยในเสื้อผ้าของชาวโลกมนุษย์ ข้าพเจ้าสามารถกล่าวได้เพียงแค่นี้เอง เพราะถึงแม้จะอยากพรรณนาต่อไปอีก ก็ต้องจนใจด้วยไม่มีภาษาและคำพูดอันจะเป็นสื่อเครื่องทำให้ท่านเกิดมโนภาพได้ดียิ่งไปกว่านี้ บางท่าน ก็อาจจะสวมสายรัดเอวเพิ่มขึ้นอีกก็ได้ สายรัดนี้ บางครั้งก็ทำด้วยวัตถุอย่างเดียวกันกับเสื้อผ้านั้น บางครั้งก็เป็นลายลูกไม้คล้ายๆกับทำด้วยทองหรือเงิน สายรัดเอวดังกล่าวนี้เป็นรางวัลที่ได้รับจากการทำประโยชน์หรือการประกอบกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง สำหรับท่านที่อยู่ในภูมิสูงขึ้นไปด้วยแล้ว สายรัดนี้จะมีความงดงามสดใสอย่างยิ่ง โดยมากมักจะมีอัญมณีนานาชนิดประดับประดาอย่างวิจิตรบรรจง นอกจากนั้น ท่านที่อยู่ในภูมิสูงขึ้นไปเหล่านี้ จะสวมมงคลอันสุกปลั่งรอบศีรษะของท่านอีกด้วย สำหรับผู้ที่อยู่ในภูมิของข้าพเจ้านี้ บางท่านก็มีโอกาสได้สวมมงคลเช่นนั้นเหมือนกัน แต่ก็คงมีลักษณะแตกต่างกันไปบ้างตามชั้นของภูมิที่ต่ำกว่า มีหลักธรรมดาอยู่ว่า ผู้ที่จะได้มีโอกาสสวมเครื่องประดับเป็นพิเศษเหล่านี้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่ได้ประกอบกรรมอันเป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งมาแล้วทั้งสิ้น เพราะสิ่งเหล่านี้จะได้มาก็โดยการกระทำความดีเป็นพิเศษเท่านั้น ไม่มีใครสามารถเอาเงินทองไปซื้อหามาได้ ดังเช่นในโลกมนุษย์เลย สำหรับเครื่องปกคลุมเท้านั้นก็เป็นไปในทำนองเดียวกัน คือผู้ใดต้องการจะสวมหรือไม่ก็ได้ตามใจชอบ เท่าที่ข้าพเจ้าได้เห็นมาเป็นส่วนมาก ก็รู้สึกว่า สวมรองเท้าชนิดใดชนิดหนึ่งอย่างเดียวกันทั้งสิ้น แต่อันที่จริงก็มีอยู่หลายรายเหมือนกันที่ไปไหนมาไหนด้วยเท้าเปล่า ซึ่งทั้งนี้ก็เป็นความพอใจส่วนบุคคลนั่นเอง ไม่มีกฎหรือไม่มีความจำเป็นอย่างหนึ่งอย่างใด เพราะไม่มีผู้ใดที่จะคอยวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นในเรื่องนี้ และก็ไม่มีความจำเป็นอย่างใดที่จะต้องสวมใส่ไว้เพื่อบรรเทาอันตรายจากดินฟ้าอากาศอย่างใดเลย ลักษณะของเสื้อผ้าทิพย์มีอีกประการหนึ่ง คือมิใช่ใสหรือโปร่งตาดังที่ชาวโลกมนุษย์ส่วนมากเข้าใจกัน ความจริงก็เป็นของทิพย์มีเนื้อแน่นเช่นเดียวกับร่างกายของเราเหมือนกัน มิใช่เป็นแต่เพียงเงาเงาอย่างหนึ่งอย่างใดเลย ทั้งนี้ก็เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกทิพย์นี้ มีอัตราความสั่นสะเทือนของช่วงคลื่นเสมอกันทั้งสิ้น จึงสามารถมีสภาวะเป็นทิพย์เท่าเทียมกันหมด และเรายิ่งเลื่อนภาวะอันเป็นทิพย์ของเราสูงขึ้นไปเพียงใด อัตราความถี่หรือความสั่นสะเทือนของช่วงคลื่นดังกล่าวนั้นก็จะยิ่งสูงขึ้นทุกที ซึ่งเราผู้อยู่ในภูมิต่ำ และคุ้นเคยอยู่กับอัตราความถี่เพียงขนาดต่ำๆย่อมนึกไม่ถึงได้เลยว่า สภาวะของท่านเหล่านั้นจะเป็นเช่นนั้นได้ เท่าที่กล่าวมาแล้วนี้ท่านทั้งหลายคงจะพอเห็นได้บ้างตามสมควรแล้วว่าการครองร่างทิพย์นั้นเป็นภาวะที่น่ารื่นรมเพียงใด ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าได้ผ่านพบสนทนากับชาวโลกทิพย์ทั้งหลายตั้งแต่ต้นมาจนถึงบัดนี้ ทุกท่านต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ความเป็นอยู่ของโลกทิพย์นี้มีอิสระเสรี เป็นความสุขสบายและสะดวกยิ่งกว่าชีวิตในโลกมนุษย์มากมายหลายเท่านัก